มีแฟนแล้ว โอเคครับ โอเค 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 โสด เดี๋ยว ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ อุ้ยคนนี้น่ารัก เดี๋ยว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  หัวเราะหัวเราะหัวเราะ สวัสดี ครับพี่สาว อุ้ยคู่นั้นก็อยู่กันเป็นคู่ว่ะ เย็ดโอ้โหโชว์รวยโชว์รวย แต่ว่าเรียกโชว์รวยเย็ดเข้ โว้ โคตรเท่ โอ้โห สวัสดีครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายว่ะเอาว่ะสวัสดีครับ โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบเลยมันต้องทำยังไงนะมันต้องนอนใช่ไหมมันต้องนอนแล้วคานคานมาแล้วก็ขึ้นมา โอเค โอ้โหไม่ตอบแต่อย่างใดเลยเว้ยคุณผู้ชม ไม่ตอบผมสักนิดเลยอ่ะ โอ้ my god การผู้หญิงนั่งเรานั่งก่อนเลยครับเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะนั่งครับ <laughs> เดี๋ยวผู้หญิงเขาจะนั่งเรานั่งก่อนเลยครับเดี๋ยวจะขับรถไปด้วยกันสองคนเนี้ย ชื่ออะไรครับพี่สาว หัวเราะหัวเราะเอาดิไม่ให้เอา เดี๋ยวมัน การผู้หญิงนั่งครับเดี๋ยวมันจะขับรถไปด้วยกันชื่ออะไรครับ <laughs> โคตรขี้เสือกอะเราอะ เราไม่โคตรขี้เสือกเลยเราอะ เอาลงก็ได้อะ ถ้าผมลงผู้หญิงเขานั่งแน่เว้ยประเด็นอะ ไอ้เท่สุดไปเลยครับ เท่มากๆเลยครับ น่ารักมากเลยครับ น่ารักมากครับ เฮ้ยจะมีมวยกับผมแน่ผู้ชายเนี่ย น่ารักมากครับเอาว่ะเอาว่ะ เอาดิเอาดิ หัวเราะหัวเราะ เย็ดดูเอาว่ะเอาว่ะโชว์ว่ะโชว์ว่ะคุณผู้ชม เขาไม่ตอบผมเลยนะ ชื่ออะไรครับ เขาไม่ตอบผมเลยเว้ย ชื่ออะไรครับ เงียบกริบอ่ะผมบอกเลย โอ้โหไม่ตอบสักนิดเลยว่ะคุณผู้ชม อ่ะผมว่าต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยวเขาจะไปครับมาเดี๋ยวเราปักธงก่อนไปครับโอ้โหไม่สนใจแม้แต่ชื่อก็ไม่ตอบ ปักธงไป เรียบร้อยครับ ปักปุ๊บผู้หญิงหายเลย ปักปุ๊บผู้หญิงหายเลย skin รถเหรอ เออ เอา skin รถขอขับบ้าง เออ เราก็มี อ๋อ อ๋อ ผู้ชายบอกเอาดิ เอารถแม่งไปทิ้งเลย เอารถแม่งไปทิ้งเลย เอาดิ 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 ผู้หญิงออกเลยคุณผู้ชม เออ เอาดิ เอาดิ เรารถนายไปทิ้งแล้วอ่ะดิ กดแล้วเปล่า แฟนนายเหรอเมื่อกี้ <laughs> Oh my god แฟนนายเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้แฟนผม <laughs> อ๋อเรียบร้อย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ โอ้โห กดออกไปเลยคุณผู้ชม กดออกไปเลยอ่ะเมื่อกี้ พี่อยู่ช่องไหนครับ อ่า พี่ท่านอยู่ ผมไม่มีช่องครับ ผมแอบแม่เล่นครับ โอ้เรามันเลวจริงปะ เอารถเขาไปทิ้งเฉยเลย เอารถเขาไปทิ้งเฉยเลยเขาจะทำคลิป โอเคครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมกับผีต่างกัน ผีมันหลอกคุณ แต่ผมมันรักคุณว่ะ พี่ไง โอ้ อุ้ยคนนี้สวย คนนี้สวย สวัสดีครับ เดี๋ยวจะแต่งผู้หญิงเสร็จแต่งเป็นซานตาคลอสดีกว่าวะ เออ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูเหมือนพี่จะมีชุดซานต้าอยู่นะ วันนี้มันคริสต์มาสด้วยเนาะคุณผู้ชม สวัสดีครับ ค้าง ไม่ได้ค้างพี่ไม่ได้ค้าง อยู่กับแฟนเหรอ เออ ต้องถามก่อนครับ เดี๋ยวโดนกระทืบครับ อยู่กับแฟนเหรอครับ มันคิดจะลงรถบ้างไหมคนเนี้ย มันเคยรำคาญเสียงไหม มันเคยรำคาญเสียงบ้างไหม ใช่ครับ อ้าว เรียบร้อยแฟนออก อ้าว แฟนพี่ไปไหน แฟนออกครับ แฟนพี่ไปไหนอะ ผัวตาย หัวตาย งั้น ผมจีบพี่นะ หัวตายเฉย งั้นผมจีบพี่นะ เอาวะไม่รู้ผู้ชายโกรธหรือผู้ชายอะไรครับ แต่ผู้ชายออกไปแล้วครับ ใช้ท่าปักธงเลยพี่ได้ครับ เออ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ เป็นเพื่อนได้นะ เฮ้ย เขาบอกว่าเป็นเพื่อนได้นะ นะครับผม ผมอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ นะครับผม อยากเป็นมากกว่าเพื่อนได้ปะ เออ เพื่อนผมมีเยอะแล้ว พี่น้องผมมีเยอะแล้ว ผมไม่อยากได้ครับ เอาวะ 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 แอคท่าเลยพี่ เรามีแฟนแล้ว ดอกกุหลาบไป โอ้โห ถ้าเงินหล่นทับซะด้วย ถ้าเงินหล่นทับผมเอามาพอดีเลยพี่ ผมเอามาพอดีเลย เฮ้ย ใจตรงกัน นี่มันใจตรงกัน นี่มันบุพเพ โอ้ย คือหลงขึ้นรถสปอร์ต อันแน่อันแน่ เฮ้ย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  โชว์ซะแล้ววะ โทรคุยกับมันอยู่ จะโทรคุยกับมันอยู่หรือเปล่า บูย่าไปทีหนึ่ง เปลี่ยนมาคอกับผมได้นะ เอาวะ เอาวะ ลุกเต็มที่ว่ะ เปลี่ยนมาคอกับผมได้นะ เอาวะ ฮะ เปลี่ยนมาคอกับผมนะ ดอกกุหลาบไปทีหนึ่ง อุ้ยให้ไม่ตรง เดี๋ยวหันก่อน หันก่อน ไม่อะ เมียเขาเราชอบครับ
Nope.
ดีดีดีสโลแกนนี้ดี สโลแกนนี้ดีครับ เรารักแฟนครับผม โอ้ น่ารัก น่ารัก น่ารักครับผม น่ารัก น่ารัก แฟนเผื่อแล้วเจอกันครับผม เหงาก็คุยได้ เดี๋ยว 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 เรารักแฟน ถามเพื่อความแน่ใจ อะไรนะ อะไรนะพี่ ถามเพื่อความแน่ใจ ปักธงโชว์ไป พี่พูดอะไรนะเมื่อกี้ ถ้าเหงาก็คุยได้ครับผม ฮะ เรารักแฟน ถ้าเหงาก็คุยได้ เอ๊ะ มัน <laughs> มัน มันย้อน มันดูย้อนแย้งกันจังวะ ผมเหงามากพี่ ผมเหงามากตอนนี้ ตอนนี้ผมเหงามากๆเลย ผมเหงามากๆเลยครับ เอ๊ะ ยังไงวะ มัน <laughs> มันโคตรที่จะย้อนแย้งกันเลยนะเว้ย ใช่ไหม ผมแอดเพื่อนได้ป่ะ ผมแอดเพื่อนได้ป่ะ อ๋อ อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าแอบแซบแอดเพื่อนได้ด้วย มันแอดยังไงอะ เอาดิ เล่นตัวเต็มที่ มันแอดยังไงอะเพื่อนอะ เออ นี่เหรอ คนนี้เหรอ อุ้มเมียบอสนี่เหรอ โอ้ ชัดเลยครับ ชัดเลยครับผม แอดเพื่อนเรียบร้อย รักแฟน รักแฟนครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ รักแฟนแต่เหงา คุยได้ครับ อันนี้ส่งหัวใจด้วย ส่งหัวใจซะแล้วอ่ะ แฟนเผลอแล้วเจอกันครับผม <laughs> อย่างนี้สินะ ที่เขาเรียกว่าแอบแซบ เขาพิมพ์อะไรนะเมื่อกี้ อะไรนะ ผมอ่านไม่ทันอ่ะ ผมกำลัง F โมเดลอยู่คุณผู้ชม ผมกำลัง F โมเดลอยู่นะครับผม ผมก็เลยโฟกัสโทรศัพท์ มาเลยออก ออกไปไหน ออกไปไหนครับอ๋อ อะไรวะ คือไม่ต้องบอกก็รู้ว่า อืม แฟนกันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฟนพี่สาวเหรอครับ เออ รู้แล้วจ้า รู้แล้วจ้า เฮ้ย คนนี้เชียร์เรา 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 เออ คนแรงแดงเนี่ยเชียร์เขาเชียร์เราอยู่เว้ย คุณผู้ชม เขาเชียร์เราอยู่ เอาหันหน้าหนีด้วย เอาดิ หวง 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 หวงเกิน หวงเหลือเกิน คราน แล้วขึ้นไป เอาดิ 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 ประกบคู่อ่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ใส่ก้าวมาด้วยนะ เอาปะล่ะ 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 ผมจีบพี่สาวได้เป้าเอาวะด้านสุดๆนี่หน้าหรือคอนกรีต ด้านสุดๆด้านสุดๆ <laughs> เอาวะ ไม่ เออเราถามนายเหรอเพื่อน เราไม่ได้ถามนายซะหน่อย จริงๆไม่แปลกนะฮะ เฮ้ยเขาไปได้แล้วเหรอ ตึง ถือว่าน่ารักถือว่าน่ารักครับผมแฟนคนอื่นครับ ครับแฟนคนอื่นครับพี่ซันก็ไม่ได้บอกว่าแฟนใครพี่ซันไม่ได้บอกว่าแฟนพี่ซันนี่หว่า ก็แฟนคนอื่นแล้วถูกแล้วครับ เขาเรียกว่าการทดสอบความสัมพันธ์เว้ยเออว่าจะรักกันมากพอหรือเปล่า เออ นี่แค่ทดสอบในเกมนะเนี่ยในชีวิตจริงนี่หนักกว่านี้อีกนะคุณผู้ชม นะครับ ปัญหาการนอกใจของหญิงไทยหรือว่าชายไทยเนี่ยโอ้โหติดอันดับโลกนะฮะหญิงไทยนี่อันดับสองของโลกนะครับ ในการนอกใจนะครับผมพี่ตันไม่อยากจะพูดเยอะ นะครับ โอ้ห่วงจัดห่วงจัดเลยผู้ชายอ่ะกูวิ่งตามผู้ชายละกูไม่วิ่งตามผู้หญิงละอ่ะ อ่ะไป อ่ะผมวิ่งตามผู้ชายละอ่ะมาเมื่ออยู่ผู้หญิงวิ่งตามด้วย เอาดิเอาดิไปรถไหนกูไปด้วยเอาดิ เอาดิ เอานอนผมนอนด้วยครับเอาดิทำอะไรทำหมดอ่ะจังหวะเนี้ย เออผู้ชายบอกเฮ้ยผู้หญิงไปขึ้นรถไปมาขึ้นรถดิมาขึ้นรถดิเออมันจะได้ไม่ตามมันจะได้ขับหนีเนี่ยผมผมพากเลยผมพากเลย อ่าโอเคโอเคอย่าอย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขาคุณผู้ชมมามีแฟนแล้วโอเคครับโอเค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  โอเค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 จ้ารู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า แหม โอเคเดี๋ยวเราปักธงไปห้องอื่นนะเดี๋ยวเราจะโดนกระทืบเอาคุณผู้ชมสามสองหนึ่งแอคไปหนึ่งทีฮึบ สวยครับสวยครับสวยครับเอออย่างน้อยได้แอคคืนไปทีนึง อย่างน้อยได้แอคคืนไปทีนึงเอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> ห้องอื่นเดี๋ยวห้องนี้จะโดนกระทืบเหรอ โสดเดี๋ยว What What the fuck man เอ้า ผม ผมชอบพี่ครับ ผมชอบพี่ครับ ขอบคุณสามสิบดวงครับ เอ้า สดเฉย เอางงดิ เออนี่คือพลังอำนาจแห่งธง เออนี่คือพลังอำนาจแห่งธงคุณผู้ชมรู้ไหม เขามีแต่พลังอำนาจแห่งทอนี่แห่งธงครับ นะครับผม ผมจีบพี่ได้ปะเอาดิเอาดิผู้หญิงไม่ตามแล้วเอาตามเหมือนเดิมชิบหายแล้วกู เอ้ยอย่าอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถไปครับไปครับไปครับ พี่สาวขึ้นรถผมดีกว่าพี่ไป มาขึ้นรถผมดีกว่าพี่ไป เออไป พี่สาวขึ้นรถผมเปล่า อ่ะกลับไปนอนเหมือนเดิมกลับไปนอนเหมือนเดิม เฮ้ยเขาอาจจะหยอกหยอกเล่นก็ได้เออเขาอาจจะหยอกหยอกเล่นก็ได้ แต่งชุดบอทมันเป็นอย่างเงี้ย แต่งชุดบอทมันเป็นอย่างเงี้ย ไปไหนสาวก็หนี เป็นซะอย่างเงี้ยคนเราอะคุณน้องแพรครับสามสิบดวง โอ้โหวิ่งเก่งเหลือเกิน วิ่งเก่งเหลือเกินโอ้โหวิ่งเก่งเหลือเกิน เอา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 ดิเอาเอาเอาตามกูก็ตามอยู่ดิเอาเอาไปไหนไปด้วยเอา หนีเราทำไม หนีเราทำไมเธอ เธอหนีเราทำไมอ่ะ กลัวเราเหรอ ผมไม่ใช่หมานะครับผมไม่ได้ไล่กัดนะครับไม่ต้องหนีครับ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ เปล่า เปล่าหนีนะเปล่าหนีนะเปล่าหนีนะ ชื่ออะไรครับ เออไม่เป็นไร ชื่ออะไรครับ วิ่งไม่พักเลยเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้หนีนี่วิ่งไม่พักเลย ชื่อเมย์ครับ โอเค อายุเท่าไหร่ ครับ การเป็นผู้ชายมันต้องมีหางเสียงทุกคำคุณผู้ชมฮะ ครับครับครับมันต้องมีนะฮะหนีเพราะว่าไก่เกินเฮ้ย อายุสิบหกสิบหกมสี่มสี่ ผม อายุ สิบห้านะอ่ะผมเป็นน้องแล้วกัน ผมอายุสิบห้านะ ผมชอบนอนผมชอบพี่มาก ผมชอบพี่มากอืมได้หัวใจมาหนึ่งหัวใจละ ผมบอกเลยนี่คือจุดเริ่มต้นแห่งความรักครับ เรียบร้อยครับ พี่ไม่รังเกียจผมหรอ ออกเฮ้ยอย่าเพิ่งออก พี่ไม่รังเกียจผมหรอกครับพี่จะชวนผมออกเนี่ย เฮ้ยมาถึงเขาชวนออกแล้วว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟน แฟนกฤษแล้ว แล้วทำไมชื่อ แฟนกฤษเออ แล้วทำไมชื่อแฟนกฤษชื่อแฟนเก่าวะเปล่า เออ ชื่อแฟนเก่า กลับมา กลับมาปัจจุบัน ทำไมเด้ง <laughs> ทำไมเด้งวะ ทำไมเด้งวะผมจะเอา warp มาฝากทุกคนเว้ยคุณผู้ชม ผมจะเอา warp มาฝากทุกคนเหมือนที่ผมเคยทำให้ทุกคนได้แบบ happy กันแล้วในคลิปล่าสุดใครยังไม่ไปดูไปดูคลิปล่าสุดด้วยนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับเต็มสิบพี่จันให้สิบเลยนะครับ อ๋ออ๋อนี่คือแฟนตัวจริงโอเคโทษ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  ไม่รู้ว่าเห็นสุกัสพามาเล่นหลายคนไงพี่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครยอกยอก เล่นแต่ ไอ จี เอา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 ก็ได้เฮ้ยพี่จันจะเปิด warp ไอ จี คุณผู้ชม มานะครับทุกคนจะได้ ไอ จี สาวไปส่องเล่นๆที่เขาบอกว่าเป็นดูโอที่เขาบอกว่าเป็นดูโอไม่ใช่ผม search เฟซแล้วเจอ แฟนเขาชื่อกิตติศักดิ์ครับ นะครับที่เขาบอกว่าเป็นชื่อดูโอ ไม่ใช่ แฟนเขาชื่อกิตติศักดิ์ แฟนกฤษกิตติศักดิ์ ผมว่าชัดละไม่จีบก่อนเหรอ เขาบอกว่าไม่ต้องไม่จีบก่อนเหรอไม่ต้องจีบครับ ไม่ต้องจีบครับ ผมเห็นหมดแล้ว ผมเห็นหมดแล้ว แฟนพี่ชื่อ กิตติศักดิ์
Nope.
เอาดิสักยังไงไม่รู้ว่ากูเขียนอย่างนี้เลยอะอ่ะกิตติศักดิ์อย่างนี้ไปเลย ผมเห็นหมดแล้วแฟนพี่อะชื่อกิตติศักดิ์แอบแซบได้ครับ แอบแซบได้ครับ ผมไม่ถือครับ ใส่คาบุกิได้ครับผม อ๋อเขาบอกว่าเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยอารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยคู่จิ้นอย่างนี้เหรอผมขอโทษนะ ผมขอโทษนะคุณผู้ชม ถ้าการที่ถ่ายรูปคู่กับเพื่อนแต่เอาแก้ม กับหน้าผากชนกันอย่างเงี้ย คุณผู้ชมคิดว่ามีโอกาสเป็นเพื่อนกันไหม เพราะภาพที่ผมดูอยู่เนี่ยคือน้องผู้หญิงทำอย่างนี้แล้วก็พี่ผู้ชายเอาเนี่ยมาใส่แก้มแล้วก็คู่กัน แล้วก็มีหัวใจ เพื่อนไหม เพื่อนไหมครับ อยากดูรูปให้ดูรูปไม่ได้ ผมไม่สามารถให้ดูรูปได้จริงๆคุณผู้ชม อ่ะ อย่างเงี้ย นะผม อันนี้คือเฟซพี่ผู้ชายชื่อกิติศักดิ์แล้วก็แท็กหาผู้หญิง แคปชั่นตรงนี้เขียนว่า I love you แปลเป็นไทยว่าฉันรักคุณ อ่ะ อย่างเงี้ย เพื่อนไหม เพื่อนไหม อุ้ยโหดจังเลยอ่ะคนเนี้ย คนนี้น่าโหดสุดๆไปเลย โหดมากครับ โหดมากครับโหดมากครับปรบมือปรบมือปรบมือโหดมากเลยครับ ยิงผมที เอาไปสักหนึ่งมุก ยิงให้โดนหัวใจหมดเอา อะไรคือยิงให้โดนหัวใจหมด ขอบคุณห้าสิบดวงจากน้องฟี่ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ มันต้องได้สักวาร์ปเหรอวะ มันต้องได้สักคนเหรอวะวันนี้ ขอบคุณมากครับน้องพลอย จู ผมจะไม่พูดแล้วกันครับ ถามกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
Nope.
ปวดหัวเลย มันเป็นคำถามที่คนมันถามกันเหรอวะ มันเป็นคำถามที่คนปกติมันถามกันเหรอวะ ขนาดเท่าไหร่ พี่เห็นอันนี้ไหม เนี่ย เนี่ย เท่านี้ครับ เฮียทำไมกูต้องมาตอบคำถามอะไรมันดีวะ What the fuck โชว์บูย่าไป โซคิวอ่ะ โอ้บอกเราน่ารักมาแล้วว่ะ พอจะเป็นแฟนได้ไหมครับ พอจะเป็นแฟนได้ไหมครับ เออ ท้อว่ะ อะไรวะเนี่ย เอาไป ดอกกุหลาบไปคุณผู้ชม ปวดหัวเลยหาคนเล่นสร้างห้องครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยวะปวดหัวเลย ได้ครับ เอ้าคนโอ้โหเรียบร้อย เอ้า รับผิดคน เอาอ้าวได้สองเลยทีนี้ เอา แอดมาสองคนเลย อ้าวแอดมาสองคนเลย คนนี้ก็แอด คนนี้ก็แอด เอาทีนี้ หล่อเลยทีนี้ อยู่ดีๆก็หล่อเลยทีเนี้ย